กราบสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเนาะ มื้อนี้เขยภูไทพากินพาเที่ยว พามาเที่ยววัดภูเขาทอง ตอนนี้เขยภูไทมาฮอดวัดภูเขาทองแล้ว เขยภูไทมาจะมาถ่ายให้ดูเนาะ ว่าสิขึ้นได้หรือบ่ขึ้นได้สิลองเบิ่งเนาะ ว่าข้างในข้างเทิงสิมีหยังเนาะ เขยภูไทมาฮอดวัดภูเขาทองแล้ว ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตถ่ายสิถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้กำลังฮอดหม่องทางเข้าวัดภูเขาทอง เดี๋ยวเขยภูไทสิถ่ายเป็นจุดเป็นช่วงให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้มาฮอดทางเข้าแล้ว เขาให้ขึ้นอยู่พี่น้อง วัดภูเขาทอง มื้อนี้มื้อวันที่ 13พี่น้อง ให้ขึ้นอยู่เด้อ นี่คือทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นของวัดภูเขาทอง เขาให้ขึ้นอยู่พี่น้อง เราจะขึ้นไปดูว่าจะมีอะไรข้างในเนาะ จะมีหยังข้างเทิงเนาะ มาเบิ่งน้ำตกตาด
ก็เดิมมาจากที่สำคัญเกิดขึ้นวัดสะเกษมีอยู่แล้วในพระองค์ท่าน
มีบันไดทางขึ้น
ที่สำคัญแต่ในปัจจุบันนี้ ไม่มีปรากฏเพราะว่าท่านได้
คนหลายอยู่พี่น้อง
สร้างศาลาการเปรียญทับไว้เกรงไปว่าคนจะมาใช้สอยและไม่เหมาะสม ศาลาการเปรียญก็เลยทับอยู่บน สระน้ำแต่ว่าได้ถมแล้วไม่ใช่ว่าทับไว้แต่ว่ามีน้ำอยู่
โอ้ อันนี้ละอองน้ำพี่น้องละอายน้ำ
ภายใต้ ในปัจจุบันนี้ไม่มีน้ำแล้ว
วัดจันทร์อันนี้ทางขึ้นเนาะ
เพราะว่าได้ ถมแล้วจึงสร้าง ศาลาการเปรียญ
นี่คือเป็นส่วนทางขึ้น
ก็มีข้อที่ควรจะกล่าวเพิ่มเติม วัดสะเกษนั้นเดิมชื่อว่าวัดสะแก
คนกำลังหลั่งขึ้นมาพี่น้องกำลังหลั่งขึ้นมาหลายคนอยู่
ก็เหตุที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ดูเดิมสะเกษที่เป็นไม้
อันนี้ไม่อ่างน้ำเนาะ
ทรงรื้อ
ปลาเงินปลาทองเต็มอยู่เลยมีตัวใหญ่ๆพี่น้อง
และทรง สร้างเป็น
อ่างน้ำปลาเงินปลาทอง
กุฏิก่ออิฐถือปูนหมดทั้งวัด ไม่ว่าจะเป็น กุฏิอีกทั้งศาลาการ ที่ได้ทรงจัดใหม่และได้ทรง
นี่คือบรรยากาศทางขึ้นพี่น้อง ร่มรื่นอยู่
พูดว่า
มีต้นไม้ใหญ่หลายหลายขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ
นับว่าเป็นวัด มีแผนผังของการออก
ขออนุญาตถ่ายขออนุญาตถ่าย
และสามารถที่จะมีน้ำ ทั้งวัด โดยการขึ้นไปบนองค์บรมบรรพตภูเขาทองและมองเข้ามา
ทางสูงขนาดพี่น้อง
ทางด้านใต้ขององค์บรมบรรพตภูเขาทองก็จะเห็น วัดอื่นๆนั้นขึ้นไปดูข้างบนยากไม่ค่อยจะมี
ทางขึ้นก็มีสัตว์หลายตัวหลายอย่างอยู่พี่น้อง
ควรจะได้รำลึกนึกถึงพระคุณูปการคุณ
มีหมามีไก่มีหมูมีแบ้
บูรณะปฏิสังขรณ์ทรงเปลี่ยนแปลงกุฏิ
เราไปดูทาง อันนี้คือทางขึ้นทางลงต่างหากพี่น้อง มีข้องใหญ่นะพี่น้อง ลวดลาย เบิ่งครับ กำลังจะทางข้อง มีระฆังนำ มีระฆังนะพี่น้อง
กุฏิโดยเฉพาะ
นี่คือทางขึ้นอีกมุมหนึ่ง
ปฏิสังขรณ์กุฏิจากไม้มาเป็นก่ออิฐ
อุ้ยยังไกลพี่น้องยังหลายอยู่เพื่อสิฮอด
ดังนั้นจึง ในสมัยของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระสังฆราชญาโณทยะ มหาเถระพระองค์จึงได้
เข้าข้างในไม่ต้องถอดรองเท้า
ตอนนี้เขยภูไทขึ้นมาฮอ
ขึ้นลงคนละทางครับ
ดทางเข้าอีกแล้วพี่น้อง
Do not take off your shoe.
สิให้เบิ่งบรรยากาศ
Do not take off your shoe.
รอบๆ
เข้าข้างในไม่ต้องถอดรองเท้า ขึ้นลงคนละทางครับ
เดี๋ยวเข้าไปเลยพี่น้อง
Do not take off your shoe. Do not take off your shoe. เข้าข้างในไม่ต้องถอดรองเท้า คนละทางครับ
นี่คือข้างในพี่น้องมีพระพุทธรูปหลายองค์อยู่ เดี๋ยวจะไหว้พระก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่เนาะ อยู่นี่ก็มีจอมธาตุเนาะ จอมธาตุของวัดภูเขาทอง มีพระพุทธรูปนั่น มีวัด มีพระพุทธรูปเยอะแยะเลยพี่น้อง มีจอมธาตุนะพี่น้อง อันนี้เป็นจอมธาตุใหญ่พี่น้อง ตอนเขากำลังไหว้ กราบไหว้สักการะ พระพุทธรูปสวยมากพี่น้อง มีน้ำดื่มนะพี่น้อง เครื่องดื่ม เยอะแยะ นี่อยู่ตรงกลางพี่น้อง ตรงกลางของวัดภูเขาทอง ตรงกลางภูพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดยอดแล้วนี่ โอ้ ฮอดแล้ว ฮอดยอดแล้วพี่น้อง แต่เด้อ แต่ปีนี้เพิ่นบ่ได้ให้กราบสักการะอยู่บนยอดเนาะ เพิ่นเฮ็ดเป็นผ้ามุงไว้ ผ้าล้อมไว้นี่ เพิ่นต่อเติม ทำความสะอาด เพิ่นเฮ็ดยังต่อเติมของเพิ่นเนาะ ปีนี้บ่ได้กราบไหว้ข้างบนเนาะ แต่เขาให้ย่างวนอยู่พี่น้อง จงทางไว้ย่างวนอยู่ เด้อพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศโดยรอบเนาะ เขยภูไทขึ้นฮอดยอดแล้วพี่น้อง จอมแล้ว นี่ ปีนี้เพิ่นเฮ็ดยังบ่แล้วเนาะ นี่คือบรรยากาศตอนอยู่บนยอด คันไผมาก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปเขยภูไทเด้อนี่ บ่ได้ เฮากราบได้แต่อยู่ทางตรงกลางของภูเขาเนาะ มีพระพุทธรูปเนาะ แต่ก็มีอยู่ด้านหนึ่งมุมหนึ่งพี่น้อง หม่องไหว้ หม่องสรงน้ำพระ เพราะว่าตอนนี้กำลังย่างสิฮอบแล้ว กำลังเลาะอยู่ ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้หม่องทำบุญทำทานเนาะพี่น้องเนาะ หม่องเช็คอินทำบุญทำทาน